ปะโขตินามาโสรมตินาจคีเตหินาเทหิปุระหะโตปุตตาปิตาสะภะหะโวเอกมามาติเมสุตาอาสิติทัสสะเอโกจะอินทมา มามหาพระราเตจาปิพุทธังเทสวาระพุทธัง
ครับสวัสดีครับผมผอ.ศรีวันนี้จะพาทุกท่านมา
อานิส พัน
ดูการหล่อพระสังกัจจายน์นะครับผม
ตุ ระโต
ครับผมจะเชิญทุกท่านไปดูกับผมเลยครับครับ
วานา สันติมหันตังวิสสาลทังนาสุนังมานิสามานุสานิตังปิปะตังสีเสนิกุเส
ในส่วนนี้ก็คือ ผู้นำชุมชนของเรานะครับท่านอบต.ดำแล้วก็ ท่านผู้ใหญ่ แล้วก็หลายๆท่านหลายๆคนนะครับ
ยุงอปิสุนังมานิสามานุสาสัตต
ที่ได้เข้ามาร่วมงานในวันนี้ก็คืองานวันหล่อพระสังกัจจายน์ชาวบ้านกุดยูงของเรานะครับ
กาปิอารังลิก
ครับ ฝั่งนี้ก็
อมนุสาตันทาลุทานามสาเต
ทุกๆท่านได้เข้ามาร่วมกัน หล่อพระสังกัจจายน์ในวันนี้ มีพระสงฆ์
เทวมหาราชา
แล้วก็พระคุณท่านก็เข้ามา
อาทิยันติมหาราชานังปุริสกานัง
ร่วมพิธี ตอนนี้ขณะนี้ก็กำลังสวดพันยัตอยู่นะครับ ครับผม
อาชานัง
ครับเรามาดูแล้วก็เป็นงานอันที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
อมนุสา นามวุตันติโยหิโก
ดูนะครับ เป็นงานอันที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับเราได้มา
จิมานิสา อมานุโส
ได้
ยักโข
ถ่ายทำวิดีโอ
วายักขินีวา
ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของ
ยักขโปตะโก
ผมพอศรี
วา ยักขโปติกาวายักขมหามา
ได้นำ วิดีโอ มาลงให้ทุกๆท่านได้ดู ในวันนี้ครับผม ครับในงานวันนี้ทุกๆท่านเข้ามา
หันตา จะโจมัง สังมหารู
ก็ต้องสวมชุดขาวนะครับ
อาสีอาชินิงจะ
เป็นชุด ที่บริสุทธิ์นะครับถ้าได้เข้ามาร่วมพิธี
วะกังหะทยังยะกังมังกิโลมะกะปิห
ในงานของการหล่อพระสังกัจจายน์ของเราวันนี้ ทุกๆท่านก็ได้ใส่
กังปะ หา
ชุดขาวสวมชุดขาวมาเพื่อเป็นพิธีอันมงคลนะครับผม
สังอังสังอังปะทุนังสุหาริ
ครับตอนนี้เรากำลังเตรียมพิธีกันนะครับ ดูนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม
ญาติโยมคณะท่านเจ้าภาพนะครับเดินทางมาถึงแล้วขอเรียนเชิญนะเก้าอี้ที่จัดเรียงเอาไว้นะครับตามลำดับศรัทธาของท่าน นะครับ ส่วนพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมานะครับ ท่านจารรายชื่อนามสกุลของท่าน นะครับ ลงชื่อเป็นบารมีนะครับ แล้วก็นำมามอบใส่ที่พานเจ้าหน้าที่โรงหล่อ นะครับของโรงหล่ออำเภอบ้านฉาง ได้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขอเรียนเชิญท่านครับ
ครับท่านนายอำเภอก็จะ จุดธูปเทียน เพื่อเป็นการเปิดงานวันนี้นะครับ
ขอเชิญทุกทุกท่านได้น้อมพนมมือขึ้นพร้อมกัน บัดนี้เราทั้งหลายจงตั้งใจระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คือพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณ คุณของพระธรรมคือศีลสมาธิปัญญามรรคผลพระนิพพาน พระปริยัติธรรมพระปฏิบัติธรรมพระปฏิเวทธรรม คุณของพระสงฆ์คือท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง
ครับท่านนายอำเภอก็ได้จุดธูปเทียน
ทั้งสามรัตนะนี้ว่าเป็นที่พึ่ง
โต๊ะหมู่บูชา
ที่นับถือของพวกเราทั้งหลายไปจนตลอดชีวิต
ครับผม ครับท่านนายอำเภอก็ได้จุดธูปเทียน เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับอีกท่านหนึ่งนะครับชาวพยูนบ้านเราสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวดพานยักษ์แล้วก็หล่อพระสังฆจาย สวัสดีค่ะ ก็วัดเราวันนี้มีการหล่อพระแล้วก็สวดพานยักษ์ แล้วก็มีรำวงย้อนยุค เป็นปีแรกครั้งแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าว่างๆมาไหว้พระได้นะคะ เรายินดีต้อนรับอยู่บ้านฉางค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผม ครับเราก็ได้สัมภาษณ์อีกท่านหนึ่งไปแล้วนะครับชาวพยูนชาวบ้านฉางของเรานะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ท่านพระสงฆ์ก็ได้สวดพันยักษ์ ทางคณะกรรมการก็จะได้เริ่มหล่อพระสังกัจจายแล้วนะครับ เราก็มาดูกันเรามาดูกันไปเรื่อยๆนะครับผม
นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเว
เราก็ได้มาเจอ เพื่อนเก่านะครับเคยทำงานร่วมกันมาสมัยตั้งแต่เป็นหนุ่ม ตอนนี้ก็ได้เข้ามา ในเพจของบ้านฉางนะครับคุณ คุณชาญนะครับในเพจของบ้านฉางเคยร่วมงานกันมาสมัยแต่ก่อน ครับ นี่นะครับพี่ชาญเคยร่วมงานกันมาแต่ก่อนนะครับ
วันนี้ก็ได้มีการหล่อ พระพุทธรูป ได้มีการหล่อพระพุทธรูป ก็วันนี้ที่วัดพยูนชนทารามนะครับวันนี้ก็ มีการหล่อพระพุทธ เป็นถือว่าเป็นงานใหญ่ของบ้านฉางเลยที่พยูนตอนนี้กสานิชนก็ดูรอบๆเลยนะครับกสานิชนตอนนี้เยอะมากๆเลยครับก็ทำพิธีอยู่ครับก็โดย ทางอำเภอมีอาจารย์ทั้งหลายก็วันนี้มาร่วมพิธีหล่ออยู่นะครับก็ไปดูบรรยากาศครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศให้นะครับมาทางนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิธีหล่อ อันนี้ก็กำลังจะหล่อพระอยู่ครับอันนี้ก็ที่เห็นอยู่นี่ครับที่ถ่ายไปนี้ได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นพิธีหล่ออยู่นะครับ ก็โดยมีพระครูสันตินี่ครับจากเจ้าคณะอำเภอบ้านฉางนะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับเจ้าคณะอำเภอบ้านฉาง อยู่แต่ละจุดก็ได้มีพิธี น่าจะใหญ่นะครับว่าวันนี้เป็นพิธีใหญ่ที่สุดของอำเภอบ้านฉางเลยครับก็เป็นการหล่อก็เดี๋ยวมาดูพระนี่นะครับแต่ละจุดแต่ละจุดอันนี้ที่เห็นอยู่ อันนี้ก็ประชาชนที่มานี่นะครับ ที่มาร่วมบุญนะครับสำหรับประชาชนที่เห็นอยู่นี่มาร่วมบุญ ไพฑูรย์นะครับอันนี้พระครูไพบูลย์นี่แหละครับพระครู เจ้าคณะตำบลบ้านฉางนะครับวันนี้ก็มานะครับร่วมพิธีหล่อพระนะครับอันนี้เป็นสานิกชนนะครับที่มาที่เห็นอยู่นี่ นี่ครับ ก็ใครที่เห็นเฟซนี้ขอได้บุญได้กุศลกันทุกคนเลยนะครับใครที่เห็นเฟซนี้ขอให้ได้บุญได้กุศลกันทุกคนเลยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับอันนี้ก็เป็นหลวงพ่ออ๋องนะครับอันนี้จากจันทบุรีครับอันนี้ก็มาอันนี้ก็ท่านนายอำเภอบ้านฉาง อันนี้ครับอันนี้ก็ท่านสจเอ๋นิรันดร์ปยกุลอันนี้ก็เป็นท่านนายกสุชินภูนิรันดร์อันนี้เป็นพี่วิรัตรัตนไพบูลย์นี่ครับก็เห็นอยู่ร่วมเป็นประธานอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นท่านนายอำเภอบ้านฉางอันนี้ที่นี่นะครับประธานพระประธานนี้ก็นี่นะครับมานี่แล้วก็รวมสานุศิษย์ทั้งหลายครับอันนี้กำลังทำพิธีอยู่นะครับ กำลังทำพิธีอยู่ครับที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นการหล่ออยู่นะครับ เป็นการหล่อ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นการหล่อเดี๋ยวก็ใครที่เห็นเฟซนี้ขอให้ได้บุญได้กุศลกันทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับที่ให้เป็น แขกพิธีกรรับเชิญนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณพี่ซานมากๆนะครับที่ ได้มาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รู้จักในงานวันนี้ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของ บ้านฉางพะยูนก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับทุกๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นแต่วันนี้ผมได้เอาออกทางสื่อให้ท่านได้เห็นกันแล้วนะครับครับขอบคุณมากครับผม ครับ เรามาเริ่มให้ผู้ ท่านผู้ชมได้เห็นได้ดูกันนะครับ ครับก็ได้ท่านประธานก็ได้เริ่มทำพิธีแล้วก็พระสงฆ์ ท่านก็ได้ เข้าไปทำพิธี เพื่อจุดเทียนไฟแล้วก็ ให้ผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับจากผม
และขณะนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคล สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีองค์ประธานสงฆ์ประกอบพิธีจุดเทียนชัย พระสงฆ์
ครับองค์ประธานได้จุดเทียนชัยนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ท่านประธานจะได้จุดเทียนชัย จะเริ่มงานแล้วนะครับทุกท่าน ห้ามหนีไปไหนนะครับมาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม
พร้อมกันนั้นจะได้จุดเทียนมหามงคลท่านได้มอบให้กับท่านนายอำเภอบ้านฉาง
ครับท่านนายอำเภอท่านจะได้จุดเทียนชัย
ท่านกิติพงศ์อุรวัฒน์ท่านนายอำเภอบ้านฉางจะได้จุดเทียนมหามงคล ที่ขันสาครซ้ายขวา
ครับท่านนายอำเภอก็ท่านจะได้จุดเทียนชัยนะครับ
พร้อมกันนั้นเจ้าหน้าที่โรงหล่อชอสรันปฏิมานครปฐม พร้อมที่จะประกอบพิธี และในโอกาสนี้ ขอได้เชิญเจ้าภาพใหญ่ทั้งสามเจ้าภาพคุณสามารถบุรพาในครอบครัวคุณแม่บุญเรือนบุรพาในครอบครัวคุณพ่อบุญมีคุณแม่ทองใบบำรุงพงษ์ในครอบครัวได้มายืนณจุด กับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณประเทศสิทธิเวทีรวมครั้งท่านนายอำเภอบ้านฉาง ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านฉางท่านสจ นิรันดร์ปรัชญกุลท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเดี๋ยวรอเจ้าภาพใหญ่ทั้งสามเจ้าภาพด้วยนะครับ พี่น้องทุกๆท่านที่เป็นเจ้าภาพร่วม รายละ หนึ่งหมื่น บาท ห้าพัน บาท หนึ่งพัน บาท ห้าร้อย บาททุกท่านอยู่ที่เก้าอี้ของท่านนะครับสายโยงสายสูตรโยงมาจากมณฑลพิธีทุกท่านมีส่วนร่วมในบุญกุศลครั้งนี้ร่วมกันนะครับ พร้อมกันนั้น เจ้าหน้าที่โรงหล่อชอสรันปฏิมานครปฐม จะได้นำเบ้าหลอมเพื่อรับแผ่นทอง จากองค์ประธานพิธีจากเจ้าภาพใหญ่ นะครับ ลงในเบ้าเอกนะครับลงในเบ้าเอก ส่วนแผ่นทองทั้งหมดที่ทุกท่านได้เป็นเจ้าภาพกันนี้ได้หล่อ พี่น้องตั้งใจนะตั้งใจขณะนี้พิธีการอันสำคัญยิ่ง
ครับเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว และบัดนี้ขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณได้หย่อนแผ่นทองเป็นปฐมฤกษ์ลงบนเบ้าเอกพร้อมด้วย ท่านเจ้าภาพเป็นลำดับสืบต่อไปครับ ครับและขณะนี้ องค์ประธานพิธีพร้อมด้วยเจ้าภาพ อันมี คุณสามารถบุรพาและครอบครัวคุณแม่บุญเรือนบุรพาและครอบครัวคุณพ่อบุญมีคุณแม่ทองใบบำรุงพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยท่านนายอำเภอบ้านฉางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านฉาง ท่านสจ นิรันดร์ ปรัชญกุล และท่านผู้มีเกียรติคณะท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน ได้ร่วมกันอธิษฐานจิต หย่อนแผ่นทอง ลงที่เบ้าเอก เพื่อจะได้นำไปหล่อหลอม
ครับเราจะเอาไปใกล้ๆเลยนะครับ ให้ทุกทุกท่านได้ดูกันนะครับ ดูมุมสูงนะครับผม
ครับและขณะนี้ หลวงพ่อบุญเสริมแห่งวัดชากมาพระครูสันติพรปฏิได้อธิษฐานจิต ที่จะดับเทียนชัยในพิธีเททองหล่อพระมหาสังกัจจาย
ที่ดับเทียนชัยนะครับ
มหาลาภหน้าตักกว้างสี่สิบ นิ้วแห่งวัดชลธาราราม วัดพยูนแห่งนี้ ขอเชิญทุกท่านน้อมประนมมือเพื่ออธิษฐานจิตร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง สาธุสา ธุสาธุอนุโมทามิ ครับและในโอกาสนี้ขอเมตตาธรรมพระเกจิอาจารย์พระเถราจารย์ได้ประกอบพิธีประพรมน้ำพุทธมนต์ประพรมแป้งเจิมและโปรยข้าวตอกดอกไม้ ที่หุ่นเททองหล่อพระสังกัจจายและที่วัตถุมงคลขอกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ และหลังจากนั้นขอกราบรัตนาได้เข้านั่งประจำที่เพื่อคณะท่านเจ้าภาพจะได้ประเคน จตุปัจจัย เป็นลำดับต่อไป ครับขอพระคุณท่านเจริญชัยมงคลคาถาอีกรอบหนึ่งครับ
ยันโต โพธิยาโมเลสกยานานันทิวัฒโนเอวะตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมะกะเลอปาลาจิตาปะลังเกเสเสปะทาเวโกกะเลอภิเสเก กนังสุปปาตังโส เทตังโสขโนสุโมโหโตจะโสเยตังพระมจาริสุปทาเกนังกายกรรมวาจากรรม ปะทาเกนังปะทาเกนังมโนกรรม ปะเนเทเตปะทาเกนาปะทาเกนานิกัตตวานรพันตเต ปาทาเกเน ยะถา มณิโชติระโส
ครับงานวันนี้ก็เป็นสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่า งานจะเริ่มจบแล้วพระคุณท่านได้พรมน้ำมนต์ให้ ประชาชนทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมงานในค่ำวันนี้นะครับ ครับทุกๆท่านที่มาร่วมงานวันนี้ ก็ได้มารดน้ำมนต์จากพระคุณท่าน ครับก็เป็นสุดท้ายงานแล้วนะครับ ทุกๆท่านก็ได้มา ร่วมงาน วันนี้ก็ถือว่าทุกๆท่าน มีโชคมีดวงกันทุกคนนะครับเป็นงานหล่อพระกระจาย พระยูนของเรานะครับพระยูนหมู่สี่ของเราก็ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ได้จัดการหล่อพระองค์พระสังฆจายขึ้นในวันนี้ ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานโทษทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ เนี่ยครับครับผม
นะครับรูปหล่อพระสังกัจจายมหาราชขนาด
ป้าท่านนี้ก็
ห้านิ้วสามนิ้วไปมอบให้ตามลำดับ
สวัสดีครับป้า ครับสวัสดีครับ
ส่วนเจ้าภาพรายละหนึ่งพันบาทมีเป็นจำนวนอีกร้อยกว่ารายนั้น
อ่านี่ครับ ดูหน้ากันสั้นๆนะครับ ครับ
ขอให้ท่านได้นำบัตร
ครับ
นะครับที่ท่านเป็นเจ้า
ครับ
เจอเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ
ภาพ นะครับเดี๋ยวไปรับที่กองอำนวยการ
ที่เจองานหลวงเตี่ย
นะครับเพราะมีเป็นจำนวนมาก
ทีนี้ก็มีงานที่เทหล่อพระพระสังกัจจายมหาราชนะคะเป็นงานอันยิ่งใหญ่ของชาว
ขอบุญกุศลแห่งบารมีของพระสังกัจจายมหาราช มหาโชค
พยูนนะคะ
ในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านทุกคน
เอ่อ ก็ล้นหลามตอนนี้พิธีก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ
จงมีแต่ความสุขความเจริญปฏิพรสวัสดีเจริญศรีเจริญชน
เอ่อก็ขอให้ทุกท่านที่ได้มาร่วมงานนี้จงมีความสุขความเจริญ
เจริญสุขเจริญผลเจริญพันธ์เสมอสมัยนิราชทุกข์นิราชโศก
มีโชคมีลาภตลอดไปนะคะสวัสดี
นิราชโรคนิราชภัย
ครับ ครับก็ขอขอบคุณ
ทุกท่านประสงค์กุศลใดขอบารมีแห่งพระสังกัจจายมหาราช
ป้ามากๆนะครับวันนั้นก็เจอกันไปครั้งหนึ่งแล้วอยู่ที่ศาลหลวงเตี่ยวันนี้ก็มาเจอในงาน
นะขอขอบคุณท่าน นายกเทศมนตรี
หล่อพระสังกัจจายของชาวพยูนบ้านเรานะครับก็ขอขอบคุณป้ามากๆครับผมสวัสดีครับ
ท่านสจนิรันดร์ พร้อมด้วย นะครับขอให้ท่านได้ สมประสงค์ทุกๆเมื่อเจริญเจริญรวยเป็นร้อยร้อยล้านอยู่แล้วก็ขอให้เพิ่มทวีเป็นสองร้อยล้านสามร้อยล้าน แต่ความสุขความเจริญนั้นอยู่ที่อโรคยปรมาลาภา ความเป็นมหาโชคลาภแห่งพระสังกัจจายนั้นท่านบอกว่าถ้าท่านอธิษฐานขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่พระสังกัจจาย การบูชาพระสังกัจจายนั้นท่านบอกว่าทำได้
ครับผม สวัสดีครับผมผอ.ศรีนะครับ
สามประการผู้สักการะพระสังกัจจายเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล
วันนี้ก็คือจบงานของเราแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ผมผอ.ศรี
สามประการแก่ตนเองในครอบครัวคือหนึ่งโชคลาภให้ความสมบูรณ์
ขอ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
สองด้านสติปัญญาสามความงามและความมีเสน่ห์
ครับท้ายงานนี้ก็คืองานของเราได้จบไปแล้วครับ ขอขอบคุณมากครับผม
ด้านโชคลาภให้ความสมบูรณ์นั้นได้รับการยกย่องให้เป็นพระ ผู้รวมไปด้วย